สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Gartoon Handicrafts ในคลิปนี้นะคะบีจะพามาถักน้องเป็ดกันนะ หน้าตาแบบ แบ๊วแบ๊วแบ๊วหรือเปล่าอ่ะ มีแก้มเล็กน้อยนะคะ มาดูอุปกรณ์กันนะ ในคลิปนี้นะคะบีใช้เป็นไหมคอตตอนซอฟ คอตตอนซอฟขนาด 3 พายนะ และใช้เข็มคู่กันเป็นเบอร์ 3/0 หรือ 2.2 มิล มีตานะคะ ตาที่ใช้ตรงนี้จะเป็นขนาด 6 มิล และปัดแก้มด้วยบลัชออนเล็กน้อยนะคะ อุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ว่าหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง ก่อนจะเข้าไปดูวิธีทำฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไป แวะมาให้กำลังใจกันได้นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย มาเริ่มกันที่แถวที่1นะ แถวที่1ให้ขึ้นก้นหอยนะคะ ขึ้นห่วงแล้วก็ขึ้นก้นหอยแบบนี้นะ 6x แถวที่1ถัก 6x นะคะ 1 2 3 4 5 และ 6 พอได้ออกมาแบบนี้ดึง แล้วหาอะไรมามาร์กนิดนึง พอมาร์กแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปในแถวที่2กันต่อ แถวที่2ให้ถัก 6V ถัก V ไปทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกัน วิธีถัก V นะคะ ในช่องแรกอย่างนี้นะ แบบนี้เราจะถัก x ลงไป2ครั้งใน1ช่องนะคะ V คือการถัก x 2ครั้งใน1ช่อง ถัก V ครั้งที่1 ถัก V ครั้งที่2 V ครั้งที่3 V ครั้งที่4 V ครั้งที่ 5 และ V ครั้งที่ 6 ไปต่อในแถวที่ 3 เลย แถวที่ 3 ให้ถัก X ถัก V ถัก X ถัก V สลับกันไปทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ ก่อนอื่นถัก X ก่อนในช่องที่ 1 ช่องแรกนี้เราจะถัก X ช่องถัดไปถัก V หรือว่าถัก X 2 ครั้งใน 1 ช่อง เราก็จะได้ XV ครั้งที่ 1 ออกมา เสร็จแล้วไปกันที่แถวที่ 2 โอเค สว่าง เมื่อกี้ไฟสว่างไปหน่อยนะคะ แถวที่ 2 ให้ ขอโทษนะคะ X แถวที่ 3 นะ XV ได้แล้ว ไปกันต่อนะคะ X V ครั้งที่ 2 เนาะ แล้วก็ X V ครั้งที่ 3 X V ครั้งที่ 4 1 รอบนะคะ เราจะได้ X V ทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกัน ได้มาแล้วนะคะ แถวที่ 3 ขยับจุดมาร์ก เราจะไปในแถวที่ 4 กันต่อเลย แถวที่ 4 ของเรานะคะ จะถัก 2xV ถัก 2xV ไปทั้งหมด 6 ครั้ง มาดูกันนะคะ ช่องที่ 1 ถัก x ช่องที่ 2 ถัก x แล้วถัก v ลงไปในช่องที่ 3 แบบนี้จะเป็น 2xV ครั้งที่ 1 นะคะ ก็คือการถัก x x แล้วก็ถัก v 1 2 แล้วก็ถัก v ครั้งที่ 2 1 2 แล้วก็ v ครบเรียบร้อย ไปในแถวที่ 5 กันต่อเลย แถวที่ 5 นะคะ จะเป็น 3xV 3xV ในแถวที่ 5 ถักไปก่อน 3x 1 2 3 แล้วถัก V ในช่องที่ 4 เราก็จะได้ 3xV ออกมานะคะ x x x และ V ทำไปจนครบรอบชิ้นงานหรือว่าทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกัน ครบแล้วนะคะ ไปในแถวที่ 6 กันต่อ แถวที่ 6 ให้ถัก 4xV ถัก 4xV ในแถวที่ 6 วิธีถัก 4xV ก็ถักไปก่อน 4 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 แล้วเราค่อยถัก V ในแถวที่ 5 นั่นเอง 1 2 3 4 และ V ถักวนไปเลย พอได้แถวที่ 6 ครบเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะเราจะไปในแถวที่ 7 ตั้งแต่แถวที่ 7 ถึงแถวที่ 11 นะคะ เราจะถัก x รอบชิ้นงานแถวละ 36x ถัก x รอบชิ้นงานแถวละ 36x ทั้งหมด 5 แถวนะ ถักไปนะคะช่องละ 1 ครั้ง 1 ครั้ง ให้ได้แถวละ 36x ทั้งหมด 5 แถวด้วยกัน ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวบีจะขอข้ามไปเลยนะ ในส่วนของการถัก x ทั้งหมด 5 แถว พอได้ครบ 5 แถวตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะขยับจุดมาร์กนะ แล้วไปกันที่แถวที่ 12 เลย แถวที่ 12 นะคะ เราจะถัก 12x 3v 6x 3v และ 12x ถักไปด้วยกันนะ ก่อนอื่นถักไปก่อน 12x นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 พอได้ 12x เรียบร้อยแล้ว ถักไปอีก 3v ถัก v ครั้งที่ 1 ถัก v ครั้งที่ 2 ถัก v ครั้งที่ 3 และถักไปอีก 6x 1 2 3 4 5 6 ถัก 3v ถัก v ครั้งที่ 1 ถัก v ครั้งที่ 2 ถัก v ครั้งที่ 3 แล้วถักไปอีก 12x ด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 ขยับจุดมาร์กนะคะ แล้วไปกันที่แถวที่ 13 และแถวที่ 14 แถวที่ 13 และแถวที่ 14 ถักแถวละ 42x ถักแถวละ 42x ทั้งหมด 2 แถวนะคะ ถักวนไปเลยนะ แถวที่ 13 และแถวที่ 14 ถัก x จิ้มไปช่องละ 1 ครั้ง 1 ครั้งนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวก็จะขอข้ามไปเลยนะ ครบเรียบร้อยนะคะ แถวที่ 13 และแถวที่ 14 เดี๋ยวเราไปต่อที่แถวที่ 15 กันเลย แถวที่ 15 นะคะ จะเป็น 12x 3a 6x 3a และ 12x นะคะ ก่อนอื่นเราก็ถักไปก่อน 12x 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 x ถัก A ไป3ครั้ง ถัก A ครั้งที่1ถัก A ครั้งที่2ถัก A ครั้งที่3แล้วถักไปอีก 6x 1 2 3 4 5 6ถัก A ไป3ครั้ง 1 2 3ตามด้วย x อีก12ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11และ12พอครบในแถวที่15เราก็ไปต่อที่แถวที่16เลยแถวที่16จะเป็น 4XA 4XA ทั้งหมด6ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะถักไปก่อน 4x นะ 1 2 3 4x แล้วถัก A เป็น 4XA ครั้งที่1ถักไป 4x 1 2 3 4แล้วถัก A เป็น 4XA ครั้งที่2 1 2 3 4x A ครั้งที่3วนไปจนครบรอบชิ้นงานเลยนะคะ ได้ 4XA ครบแล้ว ขยับจุดมาร์กแล้วไปในแถวที่17แถวที่17ให้ถัก 3XA ถัก 3XA ในแถวที่17เราก็จะถักไปก่อน 3x 1 2 3 แล้วถัก A เป็น 3xA ครั้งที่ 1 1 2 3x A ครั้งที่ 2 วนไปจนครบรอบชิ้นงาน พอได้ 3xa เรียบร้อย ไปกันต่อเลยนะคะ ในแถวที่ 18 แถวที่ 18 เราจะถัก 2xa นะ ถัก 2xa ในแถวที่ 18 นะคะ ถักไป 2x แล้วถัก A เราจะถัก 2xa ทั้งหมด 6 ครั้ง ครบเรียบร้อยเราจะหยุดตรงนี้ก่อนนะคะ หยุดตรงนี้แล้วใส่ใยเข้าไปในจำนวนหนึ่ง ใส่ใยเข้าไปก่อนส่วนหนึ่งนะคะ แต่งทรงให้เขานิดนึงก่อน บีจะใส่ประมาณนี้ก่อนนะ ไปสักครึ่งหัว ค่อนๆเกือบเต็มนะคะ แล้วไปในแถวที่ 19 19 ถัก x ถัก A สลับกันไปนะคะ ถัก x 1 ครั้ง ถัก A 1 ครั้ง ถัก x ถัก A สุดท้ายนะคะ ถัก X และ A เสร็จแล้วทีนี้ก็จะไว้ปลายไหมเลยนะ หรือใครจะถัก A อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ แต่แนะนำให้ยัดใยเข้าไปก่อน ยัดใยจัดทรงได้เลยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปิดรู สอยปิดรูได้เลย แค่เส้นด้านนอกนะคะ เสร็จแล้วก็ดึง แล้วก็จะได้ทรงออกมาประมาณนี้นะคะ เขาจะมีแบบ แก้มน้อยๆอยู่นะ อาจจะเห็น ไม่ชัดมากนะคะ นี่ทรงแก้มของเขา เดี๋ยวเราจะมาถักในส่วนของปากกัน ปากบีใช้เป็นสีส้ม ให้ขึ้นโซ่3โซ่ 1 2 3 ได้3โซ่แล้วให้ถัก X 1 ครั้ง ช่องถัดไปถัก W คือถัก X ลงไป3ครั้งนะคะ 1 2 3 แล้วถัก V ลงไปในช่องถัดไปที่เหลือตรงนี้ เป็น V พอได้เรียบร้อยนะคะ เราจะถัก x v x แล้วก็ x v x ทั้งหมด 2 ครั้ง ในแถวที่ 2 ช่องถัดไปก็จะถักในโซ่หลัง ถัก x 1 ครั้ง ถัดไปถัก v 1 ครั้ง ถัก x นับเป็น x v x ครั้งที่ 1 ถัก x ถัก v ถัก x ครั้งที่ 2 ไปในแถวที่ 3 นะคะ ถัก v W V และ 5x ถัก v ก่อน ถัก v ถัก W ก็คือถัก x 3 ครั้งใน 1 ช่อง 1 2 3 ถัก V อีก 1 ครั้ง แล้วถักไป 5x 1 2 3 4 5 เรียบร้อยนะคะ ไว้ปลายไหมสำหรับเย็บได้เลย ตรงนี้นะคะ ถ้าใครเรียบ เก็บไหมเรียบไปกับชิ้นงานเมื่อกี้แล้วตัดได้นะ ทรงปากก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ให้ตัว W เนี่ยอยู่ด้านบนนะ ตัวที่เราถัก x 3 ครั้งจะอยู่เป็นมุมด้านบน เดี๋ยวจะมาเย็บปากติดเลยนะคะ เก็บขอบก่อนเนาะ บีบทรงเขาดูก่อน เสร็จแล้ว แถวที่ 12 นะคะ เราจะปักปากอยู่ระหว่างแถวที่ 12 และแถวที่ 13 เข็มหมุดมาเลยนะ จิ้มไว้ กึ่งกลางตรงแก้มของเขา แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเย็บติดกับตัวหัว โดยที่ ปากเนี่ยเราจะมีเส้นที่เราถักโซ่หลังอยู่นะคะ มันจะเหลือ ค่อยๆเย็บติดไป อย่าลืมดึงเข็มหมุดออกนะ เราได้ปากน้องออกมาแล้วนะคะ ตาบีจะใช้ตาอยู่ที่ขนาด 6 มิล จะใช้ตา 6 มิลนะคะ เดี๋ยวปัดแก้มเขาก่อน ตาติดแล้วนะ เดี๋ยวมาทำจุกด้านบนกันนะคะ ด้านบนเราจะพับ แบบนี้นะคะ สัก3ครั้ง แล้วก็ตัดเชือกยาวๆอีกหนึ่ง แล้วก็มัดได้เลย มัดให้แน่นนะคะ มัดซ้ายมัดขวา เสร็จแล้วจะเอามามัดติดกับ ในส่วนของ ตัวงาน ดูขนาดนะ อาจจะ สั้นไปยาวไป จุกแล้วนะคะ น้องเป็ดน้อยของเราก็เสร็จเรียบร้อย สามารถใส่พวงกุญแจ ใส่ สายคล้องได้หมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้าง ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ปากใหญ่ไปนิดนึงเนาะ น่ารักมากเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ